Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยสังเกตอวัยวะภายในร่างกายของเราไหม โดยเฉพาะเท้าว่ามันมีอาการผิดรูปอะไรไปหรือเปล่า โดยเฉพาะนิ้วหัวแม่เท้า ลองดูสิคะว่าเอียงหรือเปล่า ถ้าเรามีภาวะแบบนี้จะส่งผลอะไรกับเราบ้าง คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
ภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงเนี่ยนะครับก็คือการที่มันมีกระดูกนะครับบริเวณข้อต่อโคนนิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยมันปูดเข้ามาด้านในของเท้าทำให้มันมีอาการเจ็บบริเวณตุ่มที่ปูดออกมาเนี่ยเรียกว่าบันเนียนซึ่งเกิดจากการที่นิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยมันเอียงชี้เข้าไปหานิ้วชี้นอกจากนั้นก็ยังจะมีอาการที่เกิดจากการที่การกระจายน้ำหนักของเท้าเนี่ยมันไม่สมดุลนะฮะผิดปกติไปก็จะเจ็บที่บริเวณอื่นของเท้านะครับเช่นหน้าเท้าหรือฝ่าเท้าได้สาเหตุของนิ้วหัวแม่เท้าเอียงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากพันธุกรรมมีบางส่วนที่เกิดจากความผิดปกติแต่กำเนิดของเท้านะครับหรือเป็นโรคเท้าแบนหรือบางคนเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้เกิดความผิดปกติของข้อต่อและเส้นเอ็นนะครับเช่นรูมาตอยด์หรือว่าโรคเกาต์ก็จะทำให้เกิดภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงได้นอกจากนั้นก็ยังมีปัจจัยที่ส่งเสริมให้อาการเนี่ยเป็นมากขึ้นหรือการดำเนินโรคเนี่ยเร็วขึ้นก็คือพวกที่ใส่รองเท้าหน้าแคบหรือรองเท้าส้นสูงครับสำหรับภาวะแทรกซ้อนของนิ้วหัวแม่เท้าเอียงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการอักเสบที่บริเวณบันเนียนอาจจะมีถุงน้ำอักเสบที่เกิดจากการเสียดสีที่เรียกว่า bursitis หรืออาจจะมีนิ้วชี้หรือนิ้วอื่นๆเนี่ยมีอาการหงิกงอผิดปกติที่เรียกว่า hammer toe สำหรับการวินิจฉัยภาวะนิ้วเท้าเอียงเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการซักประวัตินะครับว่าปวดบริเวณไหนปวดมานานเท่าไหร่มีสาเหตุที่เราสามารถจะแก้ไขได้ไหมนะครับเช่นโรครูมาตอยด์หรือว่าโรคเกาต์แล้วเราก็จะตรวจร่างกายนะครับเพื่อประเมินว่าเอียงมากน้อยแค่ไหนมีภาวะแทรกซ้อนจากเท้าเอียงหรือเปล่าแล้วจากนั้นเราก็จะมีการเอ็กซเรย์นะครับเพื่อยืนยันการวินิจฉัยในแง่ของการรักษาเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการรักษาแบบไม่ผ่าตัดก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้ปรับรองเท้านะฮะคือให้ใส่รองเท้าหน้ากว้างหลีกเลี่ยงรองเท้าส้นสูงแล้วก็มีการบริหารยืดเหยียดบริเวณข้อต่อโคนนิ้วหัวแม่เท้ามีการให้ยาบรรเทาอาการเจ็บปวดนะฮะนอกจากนี้นะครับก็มีการใส่ที่พยุงนิ้วหัวแม่เท้านะครับหรือว่าใส่ที่คั่นระหว่างนิ้วนะฮะเพื่อเป็นการลดการเสียดสีแล้วก็ลดอาการเจ็บปวดสำหรับการผ่าตัดนะฮะจะเป็นการผ่าตัดเพื่อจัดรูปกระดูกจัดสมดุลของแคปซูลรอบๆข้อต่อโคนนิ้วหัวแม่เท้านะฮะมีความสมดุลมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดภาวะนิ้วเท้าเอียงน้อยลงสำหรับการป้องกันภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงนะครับก็ทำได้โดยการหลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าส้นสูงหรือรองเท้าที่มีหน้าแคบพยายามมีการบริหารยืดเหยียดเส้นเอ็นรอบๆโคนนิ้วหัวแม่เท้านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะนี้หรือว่าให้เป็นภาวะนี้แล้ว มีการดำเนินโรคที่ช้าลงสำหรับผู้ที่มีภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงหรือว่ามีความเสี่ยงหรือต้องการคำปรึกษานะครับสามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ได้นะครับเพื่อจะได้รับคำแนะนำนะครับในการดูแลตนเองเบื้องต้นหรือแนวทางในการรักษาในอนาคตต่อไปครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์